โอ้สวย เดี๋ยวเสียจะไปดูตลาด
เขาอะ
<laughs>
โอ้ยคอยอยู่น้ำ นั่งดูหลานลำ
ขายดีไหมคะคุณยาย
ก็พอได้ไปเรื่อยๆจะไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โชคดีนะ
ได้เช่าแผงใช่ไหมเช่าไหมคะคุณยาย
ค่ะเจ้า อาทิตย์หนึ่ง
โอ้เดือนละเหรอคะ
เป็นอาทิตย์
อ๋ออาทิตย์ละเท่าไหร่คะคุณยาย
เนี่ยวันละ170เนี่ย
อ๋อ
เป็นผ้าเดียวกันกับ
อ๋อ
ผ้าฝ้ายอันนี้เป็นผ้าใยสังเคราะห์ผ้าเดียวกัน
อืม ใช่สวยนะ โอ้ เสียมักกะแหล่งนี่ไหม โอ้ สวยนะ
เนี่ยซื้อไปให้แม่
<chuckles>
ไม่มีที่ไหนขายนะมีที่ร้านนี้เป็นงานฝีมือนะถักด้วยมือ
อืม
และเย็บด้วยมือ
นี่เหรอ
อ่าถัก
โอ้เย็บด้วยมือ อันนี้ก็ถักเอาเหรอคุณยายเนี่ย
ง่ายถักด้วยโครเชต์ค่ะ
โอ้
งานฝีมือ
ถึงได้บอกว่าเออทำไมมันราคาแพง
งานฝีมือ
ไม่เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือเนาะหนูก็เลยลืมสังเกตว่าตัวนี้เราถักเอาโอ้มันก็สมราคาอยู่
แล้วก็ถักเย็บ กระเป๋ามีซิป
อืม หนูก็ถูกตาตัวนี้แหละ <chuckles> เดี๋ยวกันหนูจะกลับบ้านก่อน
สวยนี่ไงสี คนอีสานก็จะใช้สีเขียว คนอีสานก็จะใช้สีเขียวพญานาคสีเขียว
อืม
หลวงปู่ปริสุทธโธ
โอ
แม่นา
้ เนาะสวยเนาะนี่ไหมอุ้ยสวย
ถ้าไปอีสานนะต้องใช้สีเขียวสวยมากคนอีสานจะใช้สีเขียวลายเขาเรียกลายพญานาค
นี่เหรอคะคุณยาย
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยลายพญานาคเห็นไหมล่ะ
ลายปู่ศรีสุโธ
ลายปริสุทธโธ
โอ้ยสวยเนาะ
เขาใช้สีเขียว ไปอีสานในสีเขียวมีเท่าไหร่หมด
เดี๋ยว
มีเป็นโหลๆเอาเถอะหมด คนซื้อ
อืม คุณยายเอาไปขายที่นู่นเหรอ
ก็เคยไปโรดโชว์ที่ขอนแก่น
อ๋อ
มาเคยไปขายที่หน้าศาลากลางขอนแก่นขายดีมากเลยลายพญานาคเนี่ย โดยเฉพาะสีเขียวไงเขาชอบมาก
ใช่เนาะ อย่างนี้
สีเหลืองก็ได้
เออเอออืม
แต่ใครจะชอบลายดอกก็ได้
ค่ะ
มีตรงนั้นมีเยอะแยะเลย
คุณยายถักเอง
ไม่โอท็อปทำนี่ร้านนี้เป็นร้านโอท็อปอ่ะ
อ๋อโอท็อปทำ
ร้านนี้เป็นร้านฝีมือโอท็อป
อ๋อ ไม่น่ามันมีแบบผ้าอันนี้เนาะผ้าขาวม้าผ้าอะไรเนาะ
ไม่ใช่งานหรอพวกนี้เป็นงานสั่งทำ
อืม โอ้
นี่ไงเรามีทะเบียนโอท็อปอยู่ข้างหน้า
อ๋อเสื้อเด็ก <chuckles> ใช่เด็กไหมเนี่ยก็น่ารักเนาะ
ที่ร้านที่อื่นจะไม่มีเห็นไหม
เนาะน่ารักเนาะเออถัก
100 กว่าบาท
กับมือเออ
ถักเด็กถักด้วยมือทั้งนั้น
สวยสวย
เนี่ยของเด็กของผู้ใหญ่ก็มีของคนแก่จนถึงจัมโบ้หนึ่ง
อืม
ตัวใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่
อืม
มีหมดเลยเบอร์ XXL อันน้ำหนัก 100 กิโลก็มี
จ้ะ ถ้าผู้ใหญ่ก็ราคาเดียวกันใช่ไหมคะ
ไม่ อันนี้ถูกกว่า
อ๋อเท่าไรคะพวกเนี้ย
120
อ๋อ
ถ้าเบอร์ X เบอร์ M เบอร์ S นี่100 เดียว
อืม
ถ้าตัวใหญ่ 120 อันนี้แพงนี่ไงมันแพงตรงนี้ไง
อันนี้สำหรับคนตัวใหญ่ โอ้ใช่ตรงลายเนาะจ้ะใช่ๆ โอ้
นี่ไงเขาจะไปใส่อย่างนี้
อ๋อใส่แบบนี้คู่กัน
นี่ไง
อ๋อ
ใช่ไหม ใส่สบาย
สวยเนาะ ค่ะ อืม สวยจังเลย เดี๋ยว หนูฝากคุณยายก่อน หนูเห็น <chuckles>
วางตรงนั้นก่อน
ไม่รู้หนูจะถือทำไมเนาะ <chuckles>
น้ำมันเหลือง
อืม จี้สิ
นี่ไงคนอีสานก็จะเอาสีนี้
อ๋อเขียว
ปู่ปริสุทโธ
อ๋อ ไหนคุณยายเอากางให้หนูดูหน่อย เออสวยเนาะจ้ะ
เนี่ยมีไปอีสานเท่าไหร่ก็บ่น
อืม
สีเนี้ยสีเขียวเนี่ย
สวยเนาะ คนขาวๆใส่สีเหลืองๆก็สวย คนที่ขาวใส่นะ
ก็ไปแล้วก็ไปขึ้นหิ้งไง ให้หลวงปู่มา
อ้าว ไม่ได้ใส่เหรอ
ไหน
ไม่ได้ใส่เหรอที่คุณยายว่าน่ะ
ใส่แล้วก็เอาไปไอ้นั่นก่อนไง
เหรออันนี้น้ำมันมะพร้าวแท้ใช่ไหมคะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะ
อ๋อ50 บาทก็มี
มี3 ไซส์170 100 50 บาท
อันนี้อะไร
ยาสระผม
น้ำมันนวดโอ้
น้ำมันนุ่อะไรมีหลายอย่าง
ยาสระผม
อันนี้ แชมพู
<chuckles> ป้องกันผมหงอกได้ไหมคุณยาย <chuckles> มันหงอกแล้วก็ช่างมันใช่ไหม อุ๊ยอันนี้ ล้มหมด มีรำอย่างงี้ทุกวันเหรอคะคุณยาย
วันเฉพาะวันอาทิตย์
อ๋อ
วันเสาร์จะมีดนตรี
อืม
น้ำมันงา
น้ำมันงา น้ำมันงาเอา เราไปนวด
ไปนวดเอาไปกินก็ได้
ได้ไหม อ๋อกินก็ได้ ไป เดี๋ยวหนูมาอุดหนุน
น้ำมันสีเหลืองก็ดีแก้ปวดแก้เมื่อยน้ำมันสมเกียรติสมผู้หญิง
จ้ะใช่เดี๋ยว
ถ้ากลับแล้วป้าจ้าโชคดีโชคดี
ขาจะกลับเดี๋ยวหนูจะมาอุดหนุนยายใหม่
มาดูว่าจะเอาไอ้นั่นมาฝากเลยนะปลาร้าแจ่วบอง
จะกลับบ้านจะอุดหนุนยายใหม่ อือฮึ
ชอบกินแจ่วบองอีสาน
จ้ะ
ฉันชอบกินแจ่วบองกับหม่ำหม่ำชอบ
อืม
ห ม่ำต้มขอนแก่น
ชัยภูมินี่
อืม
หม่ำชัยภูมิขอนแก่น
คนชัยภูมิ มาดี
อืม
หนูก็ชอบกินหม่ำแต่เอ้แจ่วบองปลาร้านะต้องเอามาผัด
อร่อย
แล้วมาคลุกข้าว
นึ่งกับข้าวเหนียวกิน
เนาะ ทำสุกเนาะ
ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย
ทำสุกก็อร่อย งามเลย อุ๊ยสวย โอ้เป็นสินค้า OTOP
เขาย้ายมาอยู่เนี่ยเขาย้ายมา เขาย้ายมาอยู่นี่แหละ10 กว่าปีที่แล้วมา
โอ้ย มีแต่วงใหญ่ๆรุ่น <chuckles> ไม่รุ่นใหญ่ๆรุ่นโจรกลับมาเตะปาก <laughs> อันยังอยู่คอหนูเหมือนกันนะรุ่นโจรกลับมาเตะปาก <laughs> เขารู้เพราะว่ามันแทงทองแท้หรือเปล่าไม่แท้
อ๋อ อันนี้เป็นเงินแท้พลอยแท้
ค่ะอืมสวยเนาะ ไม่ลอกไม่ดำใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นเงินแท้ถ้าเป็นต่างหู
มันจะขึ้นอยู่กับเหงื่อคืออย่างของหนูใส่ไม่ดำเพราะว่าหนูเป็นคนเหงื่อเปรี้ยว มันขึ้นอยู่กับคนใส่ด้วยค่ะบางคนเป็นคนเหงื่อเค็มแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาใช้เงินเป็น925ถ้า 925มันไม่เหมือนเกรด50สมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ อืม
พอ925 มันใส่แล้วมันขาวมันจะงามมันจะสวยมันจะใส
อืม
มันจะไม่ดำ
ค่ะ ถ้าเป็นต่างหูมีไหมคะถ้าต่างหู
บางตัวเป็นพลอยแท้ อย่างเงี้ยค่ะหนูใส่อยู่เนี่ยค่ะแม่ค้าใส่อย่างเงี้ยน่ารัก
อ๋อ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ใส่ติดหูเลยใส่ติดหูเลย
คู่เท่าไรคะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อย่างนี้จะมีเนี่ยค่ะ
ติดหู
มีหลายหลายหลายราคาค่ะ เราชอบแบบไหนเนี่ยเยอะแยะหมดค่ะอย่างนี้ก็
อืม
มี500 600 300ก็มีแล้วแต่
อืมต่ำสุดเท่าไรคะ
ค่ะ
ถ้าต่ำสุด
ต่ำสุดของหนูว่าต่ำสุด100แต่ว่าจะเป็นพวกแบบ
แบบไหนคะอ๋อแบบเสียบหู
ใช่
แต่มันหลุดง่ายเนาะเกาะเสื้อก็หลุดแล้วเนาะ
ใช่แบบมัน ต้องระวัง
แต่ถ้าเป็นกลมๆนะคะติดหู
แต่อย่างนี้แบบคลิปล็อกจะไม่หลุดเพราะมันเป็นล็อก
แบบนี้คู่เท่าไรคะถ้าต่ำสุด
ตัวนี้ ต่ำสุดตอนนี้มันเหลือคู่ไหนโอ้โหสวยมากพวกนี้เขาส่งออกนะอันนี้ดาวอยู่ที่เราจะเลือก ดาวสวย ตัวนี้500นี่
อืม
ลดให้100นี่ดาวอันนี้เป็นเดือนโอ้โหสวยอันนี้สวย
เนาะดาว
สวย ตัวนี้เป็นคลิปล็อกไม่ต้องถอดก็ได้นะคะ แล้วมันจะไม่ออกข้างหลังเห็นไหมข้างหลังมันไม่ออกเนี่ยเห็นไหมมันใหญ่ โอ้โคตรสวยเลยอันนี้
อืม
นี่รุ่นใหม่ด้วย
แล้วพี่ใส่นานหรือยังคะเนี่ยถึง
นานมากแล้วค่ะ
ไม่ออกถึงไม่ออก
ค่ะ ใส่อยู่อย่างเงี้ยเลยไม่ต้องไปนั่นแบบสนใจมันเลยจะสวย
อืม คู่เท่าไหร่นะคะเนี่ย
ตัวนี้500 ค่ะ
โอ้ ถ้าติดถ้าราคาต่ำสุดก็500ใช่ไหมคะ
มันจะมีต่ำสุด
ถ้ามีลวดลายเอาอย่างนี้นะคะอะไรเท่าไหร่คะเนี่ย
300 200 อย่างนี้เหรอคะตัวนี้400
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็คลิปเหมือนกันถอดไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องถอด
อืม
ข้างหลังเป็นคลิปล็อก ทีนี้ของมันหายากขึ้นของมัน แพงขึ้นสุกแต่ถ้าสวยของสวยทุกตัว
จ้ะใช่ ยิ่ง
พวกนี้มันเงินแท้หมดนะคะ
ยุคโควิดยิ่งแพงเนาะ
ค่ะอันนี้เป็นของแท้หมดเลยนะเอ้ยเป็นเงินแท้หมดเลยนะคะพวกนี้อ่ะ
อืม
บางตัวเขาส่งออกไปขายต่างประเทศ
อืม
ก็งานพวกเนี้ยงานโอเคมากงานสวย
ค่ะ ถ้าเป็นว่าสองอย่างเงี้ย มีอะไรที่น้อยกว่า300ไหมคะ ประมาณ200 3 200อ่ะต่ำ300ประมาณ300คู่300มีไหมคะ
300มีค่ะถ้าคู่ไหน300ก็จะมีพวก
อ๋อพวกนั้นอีกอัน
มันจะมีหลายราคา
อืม
แบบนี้300เพชรล้อมอย่างเงี้ยเป็นคู่ปรับ
อ๋อ
คลิปมันจะแพงนิดนึง
จ้ะ
คลิปมันข้างหลัง
ถ้าเป็นคลิปมันแพงตัวนี้ก็คลิปก็แพงใช่ไหมคะเนี่ย
มันแพงค่ะตัวคลิปมันแพงค่ะ มันเป็นตัวคลิปข้างหลัง
ถ้าอย่างนี้ล่ะคะนี่อย่างเงี้ย
อันนี้แพงหน่อยตัวนี้ใส่ยากนะถ้าคนใส่ไม่เป็นไม่เอาออกยากมาก
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่วัยเราเนาะ <chuckles> ต้องเป็นเด็กๆต้องเป็นเด็กๆเนาะจ้ะใช่
ตัวนี้จะเป็นต้องเป็นวัยรุ่นนิดๆต้องดันด้านล่าง
มันกระตุ้งกระติ้งอืม
ใช่ค่ะ
<chuckles>
อุ้ยงานพวกนี้เป็นงานที่เราแบบเราต้องไปหามาละ
ละเอียดเนาะ
มันสวย
ค่ะ อืม
อย่างก็จะมีคู่อย่างเงี้ยให้ได้นะ300เนี่ยคลิปข้างหลังเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้ก็ราคาเดิม สวยนะตัวคลิปเหมือนกันเห็นนะ
ค่ะ
ก็อยู่กับหูเป็นคลิปข้างหลังพวกนี้ไม่ต้องถอด
โอ้ อืมอ๋อเป็นคลิปข้างหลัง
ใช่เป็นคลิปข้างหลังถูกตัวนี้ถูก ตัวนี้ไม่แพง
ค่ะ
อยู่ไหนวะลืม
เดี๋ยวนะคะถ้าเป็นกำไลแบบเนี้ยเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็จะมีหลายราคาค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยเส้นที่สาม
พวกนี้ราคาเก่าราคาเดิมอยู่500
โอ
ต่อไปไม่ได้แล้ว
้ อืม
เพราะเงินขึ้นราคาเยอะ เดี๋ยวขึ้นราคาเยอะ
แต่ต่างหูงามสวยเนาะ
ค่ะ ผู้หญิงต้องใส่กับผู้หญิง
จ้ะ เดี๋ยวจะกลับบ้าน <chuckles> เดี๋ยวจะกลับบ้านไหนจะมาอุดหนุน
ได้ค่ะ
อยู่นี่ตลอดใช่ไหมคะ
เฉพาะศุกร์เสาร์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายทุกวัน อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะแล้วก็ไปขายนกฮูกตลาดใหญ่
อ๋อค่ะค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ขายอยู่นี่ประจำ
ใช่ค่ะแต่จะมาสายหน่อย
ค่ะ จะเอานี่แหละดาวเดือนนี่แหละ <chuckles>
อ๋อมันเหลือไม่กี่คู่
เหรอ
เหลือ
อีกอันนึงเป็นดาวนึงเป็นเดือนแบบอันเดียวกันมีไหมคะเนี่ยหรือว่า
มันนี่ค่ะ
คนละอันไปเลย
คนละอัน
อืม
สวยน่ารัก
เนาะสวยนะ
ลูกค้าซื้อไปเยอะ
ใช่
ลองดูค่ะ
เราดูไกลๆมันก็ยิบระยิบระยับเลยเนาะ ค่ะ มันๆนะคะลูกค้าเยอะๆค่ะเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ขอบคุณค่ะ เฮ้ยถามคักๆนึกว่าเสียวนะอีลูซี่ มือบ่ว่างแค่ถือของ
กางเกงกระโปรง ใส่กางเกง
วัดสิงห์ เดี๋ยวจะพาไปถ่าย พระองค์ใหญ่ โอ้ ศูนย์ศิลปะนะคะ รูซี่พามาเที่ยว พามาเที่ยว วัดองค์ใหญ่ วัดใหญ่นะคะอธิษฐานเอานะคะ สูงเสียดฟ้าเลย คลิปนี้ก็ อธิษฐานทำบุญร่วมกับรูซี่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ